สวยมากเลยอ่ะพี่วา หุยหนูจองห้องนี้นะ
ห้องนี้เหรอ งั้นฉันจองห้องนี้นะ
นี่มันห้องละ3,000จริงๆเหรอพี่วา มันดีเกินไปหรือเปล่า หรือว่า ห้องนี้มีผี
ห้องขนาดนี้ ราคาแบบนี้ มีผี ฉันก็ยอม
จริง
สวยเนาะ
หนูบอกแล้วเราต้องได้ห้องใหม่ ทีนี้ก็เหลือแค่รอให้เนื้อคู่พี่ของที่พี่ต้องการเท่านั้นแหละ ก็ครบละ
เสียใจด้วยจ้ะ ฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยากได้อะไรจากพี่โฟอีก แล้วก็ไม่มีเหตุผลให้เจออีกแล้ว เพราะว่าพี่โฟเขาไม่ใช่เนื้อคู่ฉันจ้ะ